ครั้งล่าสุดที่แต่งหน้ากับแม่เนี่ยตั้งแต่เกือบ2 ปีได้แล้วมั้ง
จะ3 ปีแล้วลูกไม่ต้อง
มันมีก็ต้องไปฉีดโบท็อกที่คอปะ
หืม อันนี้เดี๋ยวเราจะต้องไปเกาหลีกันอยู่แล้วนี่แล้วเดี๋ยวจะ
หาทำไปเรื่อยรีวิวเหมือนจ้างมาแต่
นั่นน่ะสิเหมือนเขาจ้างเรามาเลยนะเนี่ยเฮ้ยทำไมสวยจัง
<laughs> หนูเหรอ
มามี <laughs> แล้วรู้สึกว่าตัวเองแต่งแบบไหนสวยก็จะจำไว้
<laughs> ใครบอกเวลาสวยอะ
แม่บอกเอง
บอกเองต้องให้คนอื่นบอกนะ
มั่นใจ ไม่ต้อง
อยู่หน้ากล้องปัดสวยๆ
ใช่
แต่ว่าไหนบอกตอนอยู่
เราแต่งเอง
<laughs>
โอ้ทุเรศเลย
Prawfar_kk. ไปให้ถึงล้าน sub ฝากกด Subscribe ให้พาวหน่อยนะคะ
มาจัด test อยู่กับคุณแม่นะคะวันนี้
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
<laughs> ตอนนี้เราก็อยู่บ้านของคุณน้องมุกไหมเราหยิบกล้องขึ้นมาแม่เราทำแบบว่าคลิปแต่งหน้ากันดีกว่าเพราะว่าครั้งล่าสุดที่แต่งหน้ากับแม่เนี่ยตั้งแต่เกือบ2
ใช่
ปีได้แล้วมั้ง
จะ3 ปีแล้วลูก
ไม่ได้มาเปิดกระเป๋าเครื่องสำอางเลยนะคะว่าเมื่อก่อนแม่ใช้เครื่องสำอางหลักร้อยหาซื้อได้ตามสำเพ็ง
ใช่ใช่ เซเว่นเถอะ
เซเว่นก็มีตอนนี้ก็ยังพัฒนาไหมจากเซเว่น
เออเซเว่น โอ้ยตอนนี้พัฒนาขึ้นเยอะ
พัฒนาขึ้นเยอะแล้วเหรออ่ะเดี๋ยว
พัฒนาขึ้นเยอะเออ
เรามาดูกันนะคะว่า กระเป๋าเครื่องสำอางคุณแม่เวลาที่พกมาต่างจังหวัดเนี่ยมีอะไรบ้างพาก็ไม่รู้เหมือนกัน
อืม คือเซตที่จะไปต่างจังหวัดไปต่างประเทศนี่คือจะไม่เอาออกจากกระเป๋าเลย
เดี๋ยวลืม
ก็คือจะเดี๋ยวมันจะลืมเพราะฉะนั้นมันอยู่ยังไงให้มันอยู่อย่างนั้นเลยเนาะเซตนี้
ก่อนไปดูก็คืออย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้พาด้วยค่ะ
โอเค
เดี๋ยวขอแปะหน่อยแปะเพราะว่าได้แต่งหน้าสะดวกสะดวก
สดสด อืม แม่ต้องลงรองพื้นเพราะว่าหน้าแม่จะเป็นพออายุเยอะนะคนเราจะเป็นฝ้าเลือด
หน้าแม่ฝ้าเยอะมากเลยทุกคนดูดิ
จะเป็นฝ้าเลือดเห็นไหมคะมันจะแดงๆมันไม่ได้ดำนะแต่มันจะแดง
ไม่หายนะทำยังไงก็ไม่ค่อยหายสักที
เขาบอกว่าจนกว่าประจำเดือนมันจะหมดก่อนหน้านี้น่าจะไม่มีเลยนะพวกฝ้าเลือดเนี่ยนี่มันเกี่ยวกับฮอร์โมนโดยตรง
ฮอร์โมน ล้วนๆไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยหาวิธีรักษาตอนนี้เรามาทำคลิปแต่งหน้าก่อน
ถูกต้อง สวยกันก่อนแต่เราปกปิดได้
เราปกปิดได้อะ
เราปกปิดได้
คลิปนี้
อ่า
no spon นะจ๊ะซื้อเองจ่ายเองทุกอย่างอันนี้ฉันเพิ่งไปได้มาจากสนามบินเลยแบบเอามาแปะไว้ก่อนเริ่มอ่ะกันแดดมามีไหม
เออนั่นน่ะสิ เริ่ม อันนี้ได้
ของมามีนี่ทำไมมันจิ๋วจังอะ
เล็กๆไม่พกพา
<laughs> ของเขาใช้เป็นอิงกุค่ะอันนี้คือได้มาจากสนามบินเนาะเป็น
ตัวเล็ก
SPF 50 PA บวกบวกบวกเหมือนกันนะคะเป็นรุ่นที่บางเบากันแดดเนี่ยทุกคนต้องทาเยอะๆนะคะเพราะว่าไม่นั้นน่าจะเป็นฝ้านะแต่อันนี้รุ่นไม่กันน้ำเขามีแบบรุ่นกันน้ำด้วยทาหน้าแล้วก็ทาคอ
อืม ใช่โบ๊ะ อืม เอามานี่สิ เลื่อนคอ คออย่าลืมนะคะด้วยวัยที่แม่นี่50 up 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 บวกเลยเนาะเพราะฉะนั้นอ่ะมันจะมีปัญหาเรื่องคอเหี่ยวคอย่นเพราะฉะนั้นเวลาอาบน้ำโลชั่นนี้โบ๊ะโบ๊ะไปครีมทาไปเยอะๆไม่ต้อง
มันมีก็ต้องไปฉีดไอ้โบท็อกที่คอปะ
หืม อันนี้เดี๋ยวเราจะต้องไปเกาหลีกันอยู่แล้วนี่แล้วเดี๋ยว
หาทำไปเรื่อยอะทุกคน
จะมารีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งเนาะ
มาเริ่มเลยนะคะด้วย
ขั้นต้นแรก
ของหนูหนูจะใช้อันนี้ค่ะของ Rare Beauty นะทุกคน
อืม
อันนี้เป็น ทาใต้ตา หน้าพาวไม่ค่อยมีปัญหาก็เลยแบบใช้เครื่องสำอางค่อนข้างแบบบางเบานะคะของแม่ใช้อะไรโชว์ให้คุณผู้ชมดู
เอามา ใช่เดี๋ยวโชว์ยิปแสงรุ่นสำหรับผิวมันมีผิวสองสีสำหรับคน
ของมามี เป็นยิปแซง All Hours Foundation นะคะ เป็นเนื้อ matte มามีใช้เบอร์
จะกลืน
LC6
ของมามิจะเน้นปกปิด
อันนี้ก็คือเป็นทั่วหน้าเลยเหรอคะ
ปัญหาที่เราเกิด ต้องทั่วหน้าเพราะหมามิหน้าหมามิมันเป็นฝ้าไงของลูกไม่มีปัญหาไงแต่ของหมามิมี
เพราะว่าพาวใช้พราวฟ้าสกินแคร์แล้ว
ถูกต้องเด้งขึ้นมาใหม่
เป็น สกินแคร์ที่พาวใช้ตลอดนะ ก็คือใช้เซรั่มก่อนแล้วก็คือตามด้วยครีมองุ่นนะเธอ
ครีมองุ่น
น่าจะไม่มีจุดด่างดำเลย แล้วก็คือหน้าฉ่ำรูขุมขนกระชับ ควบคุมความมันด้วยนะคะกำลังหาสูตรทำครีมให้แม่
ทำใช่
ถ้าฝ้าแม่หายนี่เราจะรวยเลยนะ
ถูกต้อง35นะทุกคนก็มีปัญหาพวกนี้แล้ว
ฝ้าเริ่มขึ้นเนี่ยเพราะว่าแดดประเทศไทยมันแรงเกิน
โอ้งงมากแดดไง
เหมือนแบบ
แดดใช่
ไออุ่นจากนรก
ถูกต้องซ้อมเขาเรียกว่าซ้อมนะจ๊ะ
ซ้อมตกนรก
ซ้อมนะจ๊ะลงไปแล้วคุณจะได้ชินแต่หวังว่าทุกคนคงจะไม่ซ้อมไม่ลงไปข้างล่าง
<laughs>
cushion มันก็จะใช้ของยิปแซงเหมือนกัน
รองพื้นเสร็จแล้วก็คือมา cushion อีกเหรอ
ใช่เพราะอะไรปกปิดไงอันนี้มันจะไม่กิฟ
อ๋ออันนี้ปกปิดไหมไหนดูสิ
มันจะไม่กิฟเท่าไหร่หรือเปล่าเดี๋ยวเอาลองตรงนี้ดูว่ามันจะปกปิดมากขนาดไหนนะคะ
อ่ะ อันนี้รุ่นอะไร ไหนโชว์ชาวเน็ตสิ Matte Cushion Foundation นะคะหม่ามีใช้เบอร์ 30 เนาะทุกคนหม่ามีใช้เบอร์ 30
ใช่มันจะโกโกรหน่อยเหมือนกัน ซูมหน่อยอันนี้คือเบื้องต้นรู้ป่ะเห็นป่ะมันดู glow ขึ้นเห็นไหม วิงวิงขึ้นป่ะ
มีความวิ้งขึ้น
มีความวิง glow ใสขึ้นเลยเห็นป่ะ
เอ้ย อันนี้ก็ดู cover นะ
ใช่
ส่วนของพาวใช้เป็น 3CE นะคะ วันนี้ 3CE เมื่อวานใช้แล้วก็คือหน้าฉ่ำดีก็เลย
โอ้หน้าสวยมากเมื่อวาน
อยากให้เพื่อนๆได้ลองใช้นะคะก็เป็นอย่างนี้นะคะ ของพาวใช้เป็นเบอร์ 02 Soft Nude นะคะสำหรับพาวพาวไม่รู้ว่ามันปกปิดมากไหม เพราะว่าหน้าพาวเนี่ยไม่ได้มีปัญหา
ไม่ได้มีปัญหา
แต่ว่ามันให้ความ glow ขึ้นมาเหมือนแบบสะท้อนแสงนิดนึงอะไรเงี้ย แล้วก็ปรับสีผิวนะนี่ทุกคนดูอ่ะให้ดูครึ่งหนึ่งก่อน
โอ้โหดูดิโอ้โห สะท้อนแสงสุดๆ
ให้ดูครึ่งหนึ่งนะ รีวิวเหมือนจ้างมาแต่
นั่นน่ะสิเหมือนเขาจ้างเรามาเลยนะเนี่ย
<laughs> ไม่เป็นไร
จริงจังกันมากเลยเผื่อในอนาคต
ก็คือ สปอนเข้าได้นะคะเดี๋ยวหาทำกับมามีอย่างเงี้ยนั่งเมาส์มอยให้ดูสองข้างเห็นไหม
ใช่ใช่ ใช่นั่งเมาส์มอยคุยกัน
มีความสว่างขึ้นมาทุกคน ปรับสีผิวนะคะ
ทาคอด้วยนะคะทุกคนมันจะไม่ใช่เดี๋ยวหน้าขาวคอดำไม่ได้นะ
ฝั่งนี้เนี่ยเห็นไหมพวกรอยแดงใดๆต่างๆ แต่ว่าอันนี้คือ มีความฉ่ำเห็นไหมทุกคนมีความ glow แบบสะท้อนแสงน่ะ ก็ถือว่าเลิศนะคะ
เลิศแค่นี้ก็สวยแล้วนะ
สวยเลยเหรอ
นี่ก็สวยแล้วนะเนี่ย
เลิกแต่งแล้วดีกว่าแค่นี้
อาจจะไม่ได้คิ้วยังไม่มาตายังไม่ไป <laughs> ส่วนแป้งฝุ่นแม่ก็จะใช้ของแบรนด์นี้นะคะ
Chanel เบอร์ 20 นะคะ
ใช
เบอร์ 20 มามีใช้
่ อันนี้จะใช้ประจำแต่ที่แน่ๆตอนนี้เรานั่งแต่งหน้านี่คือแบบว่าเผื่อออกจุกกะแล้แล้วนะ
ทาคอก่อน ร้อนอ่ะ ทุกคน
บ้านนี้เขาให้อยู่กับธรรมชาติเขาไม่ติดแอร์นะคะทุกคน
บ้านนี้ไม่มีแอร์ บ้านคุณมุกใหม่
คุณมุกใหม่เขาจะแบบว่าบอกจะได้หายใจโล่งโปร่งสะดวก
ทาเพื่ออะไรคะ
มันรู้สึกเวลาทาแล้วมันมั่นใจก็ลอง
แต่ความฉ่ำเมื่อกี้ก็หายไปเลยนะ ความโกลอ่ะ
ไม่เดี๋ยวความฉ่ำความ glow ก็จะกลับมาตอนที่ step ต่อไป
โอเค
น่าไปไง
เขามี step ของเขาอ่ะ
มี step มา step ก็คือแบบแต่งเองนึกเองแล้วรู้สึกว่าตัวเองแต่งแบบไหนสวยก็จะจำไว้
ใครบอกว่าเวลาสวยอ่ะ
แม่บอกเอง
บอกเองต้องให้คนอื่นบอกนะ
มั่นใจ ไม่ต้อง
ทีหลังต้องให้คนอื่นบอกว่าแบบนี้สวยแม่
ไม่ตอนนี้ขนาดแค่ออกจากบ้านย่างก้าวออกไปปุ๊บโอ๊ยสวยจังอ่ะ
อันนี้ใครบอก
อันนี้คือคนอื่นบอก
อ๋อ โอเค
แต่แม่อยู่ในบ้านนี่แม่มั่นใจสุดๆเพราะแม่แต่งเอง
อ่ะ ของส่วนของพาไม่ได้ทาแป้งนะคะ พาจะทาเป็นแบบปัดแก้มเลยนะ ใช้ของ Rare Beauty นะคะ Rare Beauty เห็นปะ Influencer สุดๆ สีชื่อว่า Hope ค่ะ ก็คือจุดไปเลย
โอเค
2จุด
อีกหนึ่ง
ที่หน้า
step ต่อไปแม่ก็ใช้เป็นนี่แล้วนะเพิ่มความ glow ให้กับผิวหน้าไม่ใช้ตัวนี้
เอา 3CE อีกแล้ว
yes
ไฮไลท์เป็นไฮไลท์นะคะเติมตรงไหนบ้าง
เป็นไฮไลท์เป็นไฮไลท์ หน้าผากให้มัน glow แล้วก็จมูกดั้งไลท์มาเลยนะ
เออว่ะเงาจริง
เห็นป่ะแล้วก็ตรงนี้ใต้จมูกเราเห็นป่ะที่เราแล้วก็คางเนี่ยเห็นป่ะมามิจะไฮไลท์มาตรงนี้ด้วยนะใต้ตาตรงนี้ช่วงนี้
ไฮไลท์
เพราะเดี๋ยวเราปัดแก้มไง
แม่ไปเรียนแต่งหน้าที่ไหน
ไม่แต่งเองทุกวันเลยชินแล้วก็เวลาช่างมาแต่งหน้าให้เราเนี่ยไงลูกเข้าป่ะจำครูเขาเรียกครูพักรักจำอ่ะก็แอบจำช่างมา
จำ ว่าช่างทาตรงไหนบ้าง
ใช่
นี่
สวยแบบ
พาก็ทาแก้ม เห็นไหม พาก็ใช้แบบนิ้วมือแท็บเอาเลย ก็มีความแบบ
ใช่
ชมพูขึ้นมานะคะ
ปัดแก้มไหมมันไม่จะใช้สีนี่ประมาณนี้
ปัดแก้มของมามีนะคะ นา
แล้วก็ตามด้วยอันนี้ใช่
ไม่รู้อ่านว่ายี่ห้ออะไร
เนี่ยอ่านออกไหม <laughs> ลงตรงนี้นะคะตรงโหนกนะคะโหนกแก้มอันนี้คือเนี่ยอย่างนี้เลยแล้วก็ลง
อ๋อใช้สองสีคู่กันไปเลย
ใช่คู่กันเลยทีเดียว
ส่วนของพาจะมีเป็น shading นะคะ ของ Fenty Beauty นะคะ กรอบหน้านะคะ จืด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 นะคะ มีตรงจมูกสั่นนิดนึง ลูกฉันเป็นคมเลย เส้นผมก็ทำให้ไร กระเป๋าก็คักก็ได้ กางเกงก็ลีนด้วย เรียกลำไยคิดดูให้ดี คิดดูให้ดี
คิดดูให้ดี
แล้วก็ใช้นิ้วเหมือนเดิมค่ะเกลี่ยนะคะ เพื่อให้กรอบหน้าของเราเนี่ยมันดู โอ้ กรามชัดชะ
เฮ้ยทำไมสวยจัง
หนูเหรอ
มามิ <laughs> เอาจริงๆมามิเหือแตก
<laughs> ร้อน
ปกติแต่งหน้านี้แอร์จะต้อง
แอร์ฉ่ำ
ฉ่ำมาก
ตอนนี้ไม่มีแอร์ค่ะทุกคน ต่อมาพาทาตาและมีอยู่2 palette ที่พาใช้อยู่ตอนนี้นะคะ ใช้ Rom and N หรือเปล่า ยี่ห้อนี้อ่านว่าอะไรเอ่ย ใช้จริงดู สีคือพร่องไปเยอะมาก นะ ต่อไปหนูทาตาแล้วนะ ของมามีทำอะไร
เนี่ยจะทาตาเดี๋ยวดูให้เขาดูสิ
เป็นเกลือแรงนะคะ
อันนี้สีประจำเป็นสีที่ประจำตัวที่จะต้องใช้ตลอด
อุ้ย หล่น แล้วก็มีลิปแซงอ่ะ ก็เป็นโทนน้ำตาลชมพูนะคะ อันนี้ไร้ด่าง
ใช่ อันนี้ไล่ข้างก่อนเดี๋ยว
ไร้ด่างด้วยสีน้ำตาล
ใช้สีน้ำตาลแล้วก็ใช้นิ้วเนี่ยเกลี่ยเลยนะคะไม่ต้องแปรงง่ายดีและเล็บหักด้วยพอดีมันลงจมูกดั้งพอดีด้วย
มาตา ทาตาต่อนะคะ
ต่อด้วยตา อันนี้ง่ายๆนะเราแต่งแบบว่า
เอาเดลี่พอนะ พอไปกินข้าวไหว้พระ
ใช่ ถูกต้อง เห็นไหมตาล่างใช้อันนี้ให้มัน balance กับตาบน
กรีดตาเหรอ
กรีดตาให้มันดำคมเพื่อที่จะข่มคู่ต่อสู้
ดำ <laughs> ข่มใครเอ่ย
<laughs> ใครก็ได้ นั่งทำคลิปแต่งหน้ากับลูกมันก็สนุกสนุกนะ
มามีเมื่อกี้ใช้อะไร
โอเค
เป็นชาแนล
ให้เขาดูชาแนลอันนี้ใช้ดีมากมันไม่ชอบ
ชาแนล
อันนี้มันมีจะดัดขนตาต้องบอกไม่ด้วยไหมว่าของอะไร
โห เยินมากแม่ไม่ต้องบอกก็ได้อันนี้
โอ้นี่ใช้มาเอากี่ปีแล้วล่ะ
ข้ามมั่งค่ะ
ไม่ต้องห้ามก็ได้
ที่ดัดขนตาอะไรก็ได้นะคะ ทุกคนที่มี
ที่ดัดขนตาแต่ว่าไม่อยากจะโฆษณาให้เขาเลยแต่ว่ามันดีจริงๆ
อะไรยี่ห้ออะไร
ชู
ชูเมมุระ
นี่มันเด็ดมากเลยไม่มาไม่ซื้อมาหลายยี่ห้อนะแต่ไม่เคยแบรนด์ไหนที่แบบว่า
นะเช็ดให้เขาหน่อยแม่โอ้โห
มันดีเท่าอันนี้ เอาใช่ละ <laughs> ใช้งานจริงไง
เขอะมาก
ต่อไปก็ปัดคิ้วเดี๋ยวก็
ปัดคิ้ว
นะ
แม่ปัดคิ้วไปก่อนนะ หนูจะมาแต่งหนูละ
โอเคลูกไปปัดไป
ของพาวเมื่อกี้ใช่ไหมคะ เป็น Rom and N เนาะ ก็พาวใช้แค่แบบสีชมพูชมพูน้ำตาลอะไรเงี้ย ก็คือเบนๆ แล้วก็ทาเลยค่ะ เห็นไหม ตาก็ดูแบบมีสีขึ้นมาแล้ว แล้วก็ทาตาล่างนะคะ ด้วยสีแบบชมพูเข้มขึ้นมาหน่อย ชมพูกับน้ำตาลเข้มขึ้นมาหน่อยนะคะ แต่ตอนนี้แม่กำลังทาคิ้วอยู่
ปัดคิ้วง่ายๆนะคะคิ้วไม่ต้องมีอะไรเพราะหม่ามี้ก็เป็นคนขนคิ้วเยอะอยู่แล้วก็แค่มันได้ตามรูปตามแนวแค่นั้นเอง
แล้วพาก็ทา glitter นิดนึงนะคะ ต่อไปคืออันนี้ใช้นิ้วอีก 2 อัน ให้มันดูแบบว่า อู้ ตาดูสดใส เหมือนนอนเต็มอิ่มแบบ 10 ชั่วโมงต่อวัน พอทาเห็นไหม มี glitter ละนิดเดียว แล้วก็ทา glitter หัวตาด้วยนิดนึง ตอนนี้เหงื่อเริ่มออก
คิ้ว เหงือกชุ่มเปียกเปียกชุ่ม
ทาตาแค่นี้นะคะ ไม่มีอะไรมาก แล้วเดี๋ยวเราไปเขียนคิ้ว
อันนี้ปัดขนคิ้วปัดขนคิ้วนี่ใช้ของคุณฉัตร
น้องฉัดเหรอ
<laughs> น้องฉัตรใช่ปัดหัวคิ้วนิดนึงลูกนี่แค่หัวคิ้วให้มันฟุ้งๆนิดนึง
น้องฉัด อันนี้ก็คือจะปัดเพื่อให้
พอ
พวกคราบแป้งอะไรเงี้ยออกไปก่อนนะคะ รอบหนึ่ง Rare Beauty พาจะไม่ใช้แบบดำมาก เพราะว่ามันจะทำให้หน้าดุเกินนะคะ ก็เลยใช้เป็นสีน้ำตาล
ส่วนที่ปัดขนตามันไม่ใช่ของนี้
เกินแรงอีกแล้ว มันมีก็ใช้อยู่ไม่กี่แบรนด์นะจริงๆ
yes อันนี้ก็ใช้ดีมากดูแปรงหูแปรงเขาเห็นไหม
เป็น beauty blogger ต้องทำนี้จะได้เห็นนะ
ใช่ไปลูก
หัวแป้ง
เห็นไหม
อย่างนี้ เห็นไหม
เห็นไหมมันจะช้อนขนตาเราได้แบบพอดีเลยเนี่ยเห็นไหม
ซูมให้ดู
มีใครเวลาแต่งหน้าแล้วแบบว่าเวลาปัดขนตานี่อ้าปาก เขียนคิ้วก็เหมือนกันนะดีนะหมามิดูคลิปมาแล้วก็เลยแบบมีสติไม่กล้าทำตามแบบน่าเกลียดมากจริงๆนะ เวลาปัดเงี้ย
อ้าปาก
เขียนคิ้วก็เหมือนกัน อย่าหาทำนะลูก
ไม่เป็นไรเราสวยทุกอิริยาบถเราก็ปล่อยให้มันธรรมชาติบ้าง
โอ้ยแต่ ลองตาหน้าตาตัวเองแล้วอ้าปากโคตรทุเรศเลยไม่ไหวรับไม่ได้
ไหนลองดิ อันนี้ตอนอยู่หน้ากล้องเหรออยู่หน้ากล้องปัดสวยๆ
ใช่
แต่ว่าไหนบอกตอนอยู่
เวลาแต่งเอง
<laughs>
โคตรทุเรศเลย
เขียนคิ้วพาวก็ไม่มีอะไรเพราะพาวคิ้วเข้มได้แม่นะคะหางแปรงของเขาปัดคิ้วให้มันดูไม่ทื่อเกิน
นะตาโตขึ้นมาเลยอ่ะพอได้ปัดขนตาเนี่ยดีจัง
ไหนลองให้ลูกให้เขาดูซิแอร์เป็นยังไงคะสวยไหมคะ
สวยไหมสวยนะ
<laughs> อ่ะ
เบาๆ
เห็นไหม
สวยไหมสวยนะ
ไม่ต้องรอให้ใครชม
ชมตัวเองไม่ต้องรอให้ใครชมแล้วก็เวลาให้ช่างมาแต่งหน้าที่บ้านเวลาไปงานนะสังเกตช่างอ่ะลูกช่างแต่งหน้า
อ๋อชอบใช้อันนี้
งงมากเลยว่าทำไมเขาจะต้องมีเนี่ยก็เลยไปจัดถอยมาด้วยครับ
<laughs> ทุกคนคอมเมนต์มาสิใครใช้แท่งเขียวนี่มันดีหรือมันถูกหรือถูกและดี
ใช่ แท่งเขียวเนี่ย แต่นะคะทุกคนพอใช้แล้วไม่ต้องถามช่างแต่งหน้าแล้วมันดีจริงราคาถูกด้วยนะพี่พาว
หลักร้อย
หลักร้อยค่ะมันไม่ใช่นะแต่มันไม่ใช่อันนี้ซ้ำได้เลยอะ
เพื่ออะไรเนี่ย
มันจะหนาขึ้น ขนตามันจะหนาขึ้นและยาวขึ้นนะคะเห็นปะ
<laughs> อ๋อ
มันช่วยได้จริงๆใครขนตาน้อยๆแล้วก็ขนตาบางๆลองไปถอยมาใช้ดูแล้วก็ คอมเมนต์
มาบอก
มันลินพันกันตลอดเลยวันนี้นะคะไม่รู้มันผันพลือตั้งแต่เช้าแล้วมันต้องให้แรงตายสินะมันผันพลือนักหน้า
ว่าเลิศไหม มันไม่ถนัดเลยบอแรงกลางอ๋อตอนแรงอ๋อตายไปเตะเลย
มันไม่ทันละ เอาตายว่างูพล
ว่าง
<laughs> นะสรุปเลยไม่รู้อีตายตีเนื้อตี
<laughs> ถูกภาษามาตอนแรกให้ไอ้เพื่อนเขาไปแปลกันเองซึ่งน้องพาว
ตุปาซ่ามานะ
<laughs> พาวใช้อันนี้ทำอะไรเอ่ยแบบเขียนตรงนี้นะคะเป็นเส้นอะอายไลเนอร์นะทุกคนอายไลเนอร์ก็คือแบบหางตานิดนึงตรงนี้
พี่พาวเวลาเขียนอายไลเนอร์สวยมากเลยตา
อันนี้บอกใคร
บอกลูก <laughs> คุณผู้ชมเขาก็ต้องคิดอย่างนั้นแหละเพราะลูกสวยมาก
เห็นไหมชมกันเองทุกคนไม่ต้องรอให้ใครชมนะ
บ้านเราอ่ะ
ออกบ้านก็คือแม่ชมกันแล้วคนแรก
ถูกต้องบ้านเราจะมีความมั่นใจในตัวเองสูงกันมากรู้ไหมลูก
เกินไปไหมแม่
จิไม่
พอดีพอดีเหรอ
พอดีพอดีเลย
ได้ละลากตรงไปเลยนะคะลากตรงไปเลยจบนะคะที่ดัดขนตาพอใช้เซโฟรานะคะเซโฟราดัดไปเลยขนตาหนูสั้นเหมือนแม่เลยแต่หนา
เติม แต่หนาไงใช่พอปัดขึ้นแล้วมันจะสวยเด้งเด้งขึ้นมาเลย
แล้วก็พอใช้อายไลเนอร์ของ Maybelline New York นะ
หยก
Hyper Curl นะคะ Hyper Curl
อันนี้ก็ทำให้ขนตาหนา
อันนี้เหรอ
ตัวนี้แม่ใช้อยู่เหมือนกัน
ไอ Maybelline นี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะลูกใช้ดี Maybelline ก็ใช้ดีมากปัดขนตานะคะ
อ่ะ จึ้งไหมให้ดูเปรียบเทียบสองข้าง มันดูขนตาหนาขึ้นมาเลยอะถ้าเปรียบเทียบสองข้างอะก็คือเลิศนะคะ หัวแปรงมันอย่างนี้
ส่วนลิปนะคะหม่ามี้ก็จะใช้แบบสองสีเนี้ยผสมกันยิบแซงนะคะยิบแซงทั้งคู่หม่ามี้ก็จะเอาสีนี้ลงก่อนนะคะ
เนี่ยเห็นไหมหนูทาแล้วหนูต้องเม้มปาก
ทาอะไร
ทามัสคาร่าแล้วหนู
ลูกเม้มปากใช่ไหม
เม้มปาก
นั่นแหละหม่ามี้เห็นแล้วแบบขำมากเลยเวลาเขาทา
อ่ะ แค่นี้นะคะ ไม่ทาเยอะ ไม่ทาเยอะเท่ากับเยอะแล้วแม่ สวยงาม
นะ
หน้าดูมีสีสันเลยเนาะพอทาลิปอะ
พอทานี่มันทุกอย่างจบเลยนะ
ของพาก็ทาลิปแค่นี้นะคะ
แทบ
Daily Look คือพาไม่ค่อยได้แต่งอะไรมากเนี่ย ก็คือแบบสีเบาๆ เดี๋ยวพาทาลิปก่อน
สมมุติตะกี้ลงอันนั้นแล้วใช่ป่ะไม่ใช่สมมุติหรอกทาไปแล้วก็แงบทีหนึ่ง แงบหนึ่งทีนะคะที่จริงแงบสีนี้มันก็สวยแล้วนะลูกดูดิแต่มันไม่ก็จะเอาอันเนี้ยย้ำอีกทีหนึ่ง
สีคล้ายๆกันเลยอันนี้คือทาเพื่ออะไรคะ
รู้สึกทาสองแท่งมันมั่นใจอ่ะ
มาที่ของพาว ถ้าพูดเรื่องแบบ stain แบบชัดๆนะพาวจะเชียร์แบบให้ไปซื้อฮูดะทุกคนมันติดทนมากแบบจิบไวน์กินข้าวแล้วสีปากก็ยังไม่หลุดนะ
เสร็จค่ะ
อันนี้พาทาสีชมพูให้ดู นี่พาทา
พี่ดำมาแล้วเข้ามาที่ลูก
แบบ ข้างในใช้นิ้วอีกแล้วใช้นิ้วทุกอย่าง
ใช่
แล้วก็เช็ดออกสักหนึ่งทีนะคะ ปึ้งปึ้ง
งับแงบแม่บอกว่าแงบ
แค่นี้ สีเขาก็คือจะติดแบบไม่หลุดเลย จริงเรื่องจริง เสร็จแล้วก็ทาลิปมันนะคะ ให้ดูแบบ อุ๊ยใสๆอะไรอย่างเงี้ย ดูแบบแต่งหน้าน้อยแต่จริงแต่งเยอะ
ได้ไหม
เป็นของโซลัวนะคะ อันนี้ดีมากแบบถ้าสมมติว่าไม่ได้ทาลิปติดปากอะเพราะว่าทาลิปมันยี่ห้อเนี้ยก็คือน้องให้สีแบบดีนะ จะมีเห็นไหม มีความมันๆวาวๆออกมานะคะ จบแล้วแค่นี้เราใช้สีเบอร์ชื่อว่าโรซี่นะคะโรซี่ แล้วก็ไฮไลท์อันนี้ดีเลิศประเสริฐสีของ Rare Beauty นะคะ เป็นเบอร์อะไรอ่านไม่ออก ไม่ได้ที่หน้านะ แต่ทาหน้าก็ดีแบบทาแล้วเดี๋ยวให้ดู เห็นปะหน้าพุ่งเลยเหมือนพุ่งมาอยู่แบบดาวอังคารเลยแม่
งั้นเลยเหรอ
ฉ่ำแบบฉ่ำไปอีก แล้วก็ทาตรงตัวตรงนี้นิดนึง เพราะว่าเขาจะรับแสงอะแล้วก็หัวไหล่นิดนึง เหมือนเป็นคนแบบสะอาดอาบน้ำมาวันละ 10 รอบเนี่ยเห็นไหม
โอ้ทำไมเดี๋ยวนี้หม่ามีแต่งตัวแต่งหน้าแบบไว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 
ทุกคนเห็นป้าความเล่นแสงของเขาเลิศมากเวลาไปออกงานคือต้องใช้สิ่งนี้
มามิ
สวยแล้วเนี่ยแม่
ขั้นตอนสุดท้ายของมามิแล้วนะมามิใช้ตอนนี้ตัวบล็อกหน้าบล็อกเครื่องสำอางเลยคือตัวนี้เอาอ่านให้เขาฟัง
น้ำแร่ เกอแรงเหมือนกัน
ถูกต้องจะหมดแล้ว
เกอแรงเป็น mist นะคะเป็น
ถูกต้อง
makeup fix spray หรือเปล่าแม่ มันเป็น fix
มันฟลิกถูกต้องฟลิก
makeup ใช่ป่ะ
makeup เลย
fix makeup หรือว่าทาระหว่างวันได้ไหม
ได้อันนี้สามารถพกพาระหว่างวันได้เลยก็
ฉีดระหว่างวันเพื่อความสดชื่นได้เหมือนกันเหรอ
ใช่ใช่ได้
ใช้ฉีดไปเลยนะคะ
หอม
อ่ะเสร็จแล้วนะคะ finish look ของเรา แล้วก็หวังว่าคลิปวันนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกคนเลยนะคะ
ใช่ วิธีการแต่งหน้าแบบง่ายๆนะคะ ของเราใช้เวลาประมาณจริงๆอ่ะ
นานมาก จริงๆแบบ
วันนี้ใช้นานนะครึ่งชั่วโมงได้นะ
10 นาทีไม่เกิน เพราะว่าอันนี้เราพูดเราอธิบายไปด้วยไง
ใช่ใช่ใช่จริงๆ15นาทีก็จบแล้วสำหรับหน้าเราฝึกดู
ใช่ค่ะไปตามๆกันได้นะ อันไหนที่ว่าจึ้งว่าเลิศเราก็บอกต่อนะคะ
ใช่ อืม
เพื่อนๆมีอะไรที่แบบว่าอยากจะ recommend ก็สามารถแนะนำเข้ามาได้เลยในคอมเมนต์นะคะ เราจะได้ไปตามๆได้
ถ้าเกิดว่าใครอยากเห็นคลิปแม่ลูกนะคะอีกก็คอมเมนต์กันเข้ามา ขอพี่พราวฟ้าถ่ายคลิปร่วมกับคุณแม่หน่อยนะ อยากให้ทำอะไรก็บอกกันมาได้
เขาบอกว่าแม่เหมือนอิงฟ้าตอนอายุเยอะ
เออใช่พูดเยอะมาก
เวลาแม่ยิ้มอ่ะทำไมอ่ะ
ไม่รู้เขาบอกว่ารอยยิ้มของแม่เหมือนอิงฟ้างงมาก
แม่เหมือนยิ้มแก้มขีดเหรอ
ยิ้มอิงฟ้าเป็นไงเนี่ยงงมากเลย
เขายิ้มแล้วเขาจะมีแบบแก้มขีดขึ้นมา
อ๋อเหรอจริงเหรอก็ว่าพูดเยอะมาก
เขาก็เลยบอกว่าอุ้ยแม่หน้าเหมือนอะไรเงี้ย
อีกคนหนึ่งที่คนเขาบอกว่า หมามีเหมือนใครวะแม่ลีไง
แม่ลี
ก็เลยถามหน่อยว่าตรงไหนที่แม่จ๋าแม่พราวฟ้านี่เหมือนแม่ลีช่วยคอมเมนต์กันเข้ามาหน่อย
เมาส์มอยหรือเปล่า
เมาไม่รู้
คำว่าแบบว่าเวลาแม่พูดเมาส์มอยสนุกเป็นคนร่าเริงเหมือนกันอะไรเงี้ยวันไหนจับแม่พี่แก้มบุ๋มกับแม่หนูเนี่ยมาอยู่ด้วยกันหนูว่าบันเทิงเดี๋ยวหนูจะเชิญเข้ามาร้านทำผมอยู่
อ๋อจริงเหรออ๋อ ตลกมาก เออใช่ใช่
<laughs> ทุกคนเดี๋ยวต้องมาดูให้คลิปแม่จ๋ากับแม่ลีมาอยู่ด้วยกัน
เอาอย่างนั้น เออใช่ใช่
ทุกคนอยากเห็นคลิปอะไรก็คือคอมเมนต์มานะจ๊ะเดี๋ยวจะหาทำให้นะวันนี้ขอบ้คุณสำหรับทุกคอมเมนต์แล้วก็กำลังใจนะคะอย่าลืมกด
ใช่ใช่ ได
Subscribe นะ Subscribe พอไม่ค่อยขึ้นเลยนะจะได้แบบเป็นกำลังใจให้เด็กหน่อยได้
ลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะให้กับช่องพราวฟ้า_kk เยอะๆนะคะเป็นกำลังใจให้ลูกสาวคุณแม่หน่อยนะคะก็เป็นที่รักของคุณแม่แล้วก็อยากให้เป็นที่รักของทุกคนต่อไปนานๆนะคะ
โอเคเราสองคนลาไปก่อนนะคะวันนี้บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ